ขอกราบสวัสดีนะครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเรามีคลิปกินนะครับผมจะมาให้ทุกคนดูกันนะครับ ก็นะครับ <sighs> กว่าจะตั้งกล้องเสร็จนะครับผมกว่าจะทำให้เสร็จทดลองไมค์ด้วยนะครับก็เสียงเป็นยังไงก็ ขออนุญาตทุกคนคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับเพื่อจะได้ปรับปรุงนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองด้วยส้มตำโจ๊ะโจ๊ะนะครับแต่ไม่ใช่ของร้านน้องรีจอยนะครับ ก็เป็นของทางเราทำเองนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถเดินทางไปที่นั่นได้นะครับ ก็ไป ก่อนอื่นจะไปดูผมกินคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องผมลุงอีกแล้วด้วยนะครับก็ เพียงแค่คุณกดติดตามหนึ่งกดติดตามนะครับก็สามารถเป็นครอบครัวเดียวกันกับลุงอีกแล้วได้แล้วนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปกิน ข้าวเหนียว ส้มตำ ไก่ย่างแล้วก็แตงกวาแล้วก็สัตว์ผัก เราเล่นสลัดผักแหมผักสลัดเออครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับผม อือหือ ฝีมือของหม่อนเองนะครับ ไม่รู้ว่าหม่อนมันเข้ากล้องไหมช่างมัน สลัดผักครับ ไป เผ็ดสุดยอดนะครับผมพริกแค่ยี่สิบเม็ดนะครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเม็ดนั่นแหละ อืม ตามด้วยตูดไก่ครับผม แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวครับ อือหือ แล้วมัน หึ
ใส่ไก่
กินดิ ดูครับ แล้วก็มีแตงด้วย อืม สุดยอดครับผม เรียกกูดไหม ก็นี่เป็นคลิปแรกที่ผมทำ ASMR นะครับผม ก็เสียงเป็นยังไงก็บอกผมด้วยนะครับ เสียงดังไปหรือว่าเสียงขาดเกินอะไรบอกผมได้นะครับ ถ้าผมปรับได้ผมจะปรับให้
เผ็ดว่ะ
เผ็ดดิ โคตรเผ็ดทุกคน แต่ผมไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ตามด้วยสลัดผักครับ ส้มตำยั่วๆจ้า แค่ยี่สิบเพชรก็เผ็ดนะ ตามด้วยตูดไก่ครับ
ดาไก่
ตูดไก่ครับ ตามด้วยข้าวเหนียวครับ
กินพริกโชว์ดิ
สุดยอดครับผม อ่า ก็ช่วงนี้นะครับ โควิดกำลังระบาดนะครับผม รอบสองนะครับ ร้ายแรงอยู่พอสมควรนะครับผม ก็ติดกันไปหลายราย ขอให้ทุกคนการอย่าตกครับ แมสสวมอย่างปลอดภัย ครับผม อื้อหือ วันแดกโคไซกู แดกโคไซกู ตามด้วยข้าวเหนียวครับผม
จ้ำจ้ำจ้ำไปจ้า
ตามด้วยตูดไก่ครับผม มันเผ็ดมากๆ ต่อกันเลยครับ ต่อกันเลยครับ
มาก
เอาน้ำมาดึง ตอนนี้หม่อนเผ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน จำไหมครับ อือหือ น่ากินแล้วนะ ขออนุญาตกินน้ำนะครับทุกคน โอเค ข้าวเหนียวห่อที่สอง กินดีชิบหายวันเนี้ย แกะออกมาเลยครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับผมคลิปนี้ นะครับ มันได้อรรถรสในการกินมากขึ้นนะครับ ผมล้างมือเรียบร้อยนะครับ อื้อหือ หืม ตามด้วยตูดไก่เหมือนเดิม Very good ก็คลิปนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เป็นการทดลองไมค์ไปในตัวด้วยนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหมทุกคน บอกไว้ให้มันทำไม มันเข้าห้องน้ำครับ ศึกหนัก ศึกหนักมา อืม ถึงกับเลิกกินเลย ไส้ครับผม คลิปนี้ถ้าจะให้ดีนะครับทุกคนไปตักข้าวมากินพร้อมผมนะครับ อืม เป็นไง
กูใส่หาย
ไส้อยู่ในคอกูแล้ว ต่อเลยครับเอาให้หมดหมด ตามด้วยผักสลัดเลยครับ อืม เผ็ดมากเลย
ว้าย ก็ส่งมา
มีข้าวเหนียวติดฟัน
จำจำจำ แดก
น้ำหูน้ำตาไหลอีกแล้วครับ
ว่าสมองอ่ะ
อื้อหือ
ว้าย
สุดยอดครับคุณหมอนกินได้สุดยอดมากเลยครับ โอเค อืม ขออนุญาตเลย และนี่นะครับ <coughs> จะเป็นคำสุดท้ายของผมนะครับ คำใหญ่ๆเลย
โอ้ยจุ๊บแม่จะไปไปด้วย
อืม เผ็ดจนน้ำมูกไหล
พี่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 
เผ็ดจริงครับ โอเคครับ เผ็ดเหี้ยๆครับทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับของผมนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมลุงอีกแล้วด้วยนะครับผม ก็ เฮ้ย วันนี้นะครับถือถือโอกาสมาเป็นการรีวิวไมค์ด้วยนะครับผมก็ นั่นแหละครับ เสียงดังไปเบาไปหรือว่าพอดีแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกผมนะครับผม ผมจะจัดการให้นะครับ ก็ช่วงนี้ โควิดเริ่มมานะครับผม เข้ารถไปไป ตอนนี้โควิดโอ้ย ตอนนี้ก็โควิดเริ่มมานะครับก็ทุกคนก็ฝากทุกคนไปดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับผม เราต้องรอดไปด้วยกันนะครับโควิด ผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนด้วยนะครับ ขออนุญาตเลย <laughs> ไป คลิปหน้าผมจะมากินเมนูอะไรนะครับผมฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับผมไปสวัสดีครับ